วันที่สี่ สี่พฤศจิกายนสองห้าหกแปด เนี่ยตึก ไอ ดี โอ เนี่ย บ้านผมเลย ตึกเนี้ยถ้าล้มมานะทับบ้านผม ตายได้อะไม่อยู่ให้กูทั้งแม่งแล้ว ตายแล้ว เนี่ยตึก ไอ ดี โอ โอ้ยวิ่งใหญ่เลย ตายไม่อยู่ จากซ่อมเลยเปล่า ก็มีหมากขายด้วย ซอยแสนสุข มองไกลอะดี อ้าว คนละครึ่ง ใช้ไปเท่าไหร่แล้ววะวันนี้ใช้ไปสามร้อยแล้วเนี่ย สามร้อยกว่า เหลือไม่เท่าไหร่แล้ว เดินกลับบ้าน ตอนนี้อยู่ในซอยแสนสุข หอยทอดคนละครึ่ง ปิดถนนชั่วคราว ทำอะไรวะ ทุบเลยดีกว่า ไก่ทอด นี่ไงก็โพด เอาไหน เอานี่ ข้าวโพด เท่าไหร่ ยี่สิบอ่ะ